อ้าวละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CGlife นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยที่เสียงแหบๆเนื่องจากไป ไปเล่นพี่เลนมานิดนึงโอเคครับวันนี้เราก็จะมาสอน freeline นะครับก็คือมีเพื่อนเรานะครับก็คือสนใจเห็นเราอยากเห็นเราเล่นก็เลยอยากเล่นก็เลยวันนี้เราจะมาทำ challenge ในการสอนเพียง สามวัน ไหวไหม
สามวันเลยอ่ะ โอ้โห
ไหวไหมไหวไหมสามวันก็คือเราจะทำการสอนแบบสามวัน ผมก็จะสอนที่มันสำคัญ ก็ จะสอนกันว่าวิธีเหยียบเป็นยังไง แล้วก็ให้รู้แรงว่ามันมันเป็นยังไง
อืมอืม
ปกติผมทำมาผมบอกตรงแล้วผมทำประมาณ ทำอ่ะสองอาทิตย์ทำสองอาทิตย์ก็คือสองอาทิตย์นี่คือเริ่มไปได้แต่ยังไม่ได้คล่องนะก็คือประมาณนั้นแต่ว่าวันนี้เลยเราจะมาสามวันก็คือสามวันนี้เราขอแค่แบบไปได้นะแต่ยังไม่ได้แบบโห
อืม เอาแค่แบบ balance ลงลงตัว
อ่าเอาแค่แบบสามารถไปได้ที่จะ ไปได้โอเคแต่ว่าสามวันเนี้ย
อันนี้
มันก็อาจจะเป็นได้ถ้ามีคนสอนดีๆคนสอนดีๆ โอเคงั้นเราไปดูเลยเพื่อความไม่เสียเวลาว่าการสอนมันจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
โอเค
นี่ คือตอนเราไปให้เราใช้ส้นตรงเนี้ยดันดันไง ดันดัน
ใช่ไหม
อ่า เอาส้นเงี้ย ผลักมา อ่าดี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  ทีนี้ฝึกให้คล่องก่อน ฝึกเป็นเส้นตรงอย่าเพิ่งโค้ง
ใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวนะ
ดันแรงๆคือแบบ พยายามอย่าโค้งพยายามเอาตรงนะ
เอ้ย
คือคือที่เราที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าขาเราเราทิ้งแรงไปที่ต้นใช่ไหม
ใช่
มันมันเลยโค้ง เออโอเคโอเคอย่างนี้โอเค ได้ละ วันนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
นี่แค่เริ่มต้นก็ยังรู้สึกเหนื่อยเลยเนี่ย โอ้จะรอดไปในวันนี้
บอกเลยว่า <laughs> ข้อเจ็บคอเสียงไม่มีละ โอเคงั้น เราจะสอนแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆสามภายในสามวันอะแต่วันนี้เราจะบอกที่กันว่ามันทำยังไงมันไปยังไงให้ได้พอเราบอกปุ๊บวันที่สองก็ต้องทำเอง วันที่สามก็ทำเอง แค่นั้นนะไม่มีวันที่สี่วันที่ห้าไม่มี
ได้ได้
อ่า
ถือว่าท้าทายดี
<laughs> วันแรกผ่านไปนะกับการฝึก มือใหม่ ที่ ไม่เป็นไรเลย เป็นไงบ้างวันนี้
บอกเลยว่าปวดขาสุดครับตอนนี้แบบปวดมากเลย ขาคือแบบเล่นจนไม่มีแรงแล้วอะตอนเนี้ย
เราคิดว่าภายในสามวันนี้จะได้ไหม
น่าจะได้นะลองลองดูก่อน
วันนี้ไหนลองบอกท่านผู้ชมดูว่ามันมันเป็นยังไงบ้างแบบ
เป็นปัญหาคือขาขวาไอ้ขาที่ว่าออกตัวเนี่ยมันไม่ไปมันปัดรอบไม่ได้
อ่าคือขาข้างที่อยู่ข้างหน้ามันมันมีปัญหาคือมันไม่ยอมปัดรอบมัน
อืม ใช่มัน
มันตายเอาง่ายๆอ่ะทีนี้ทีนี้พอตายฮะมันก็จะ
มันเลยต่อรอบไปต่อไม่ได้
ปวดขา
ใช่
ซึ่งปัญหาเนี่ยผมบอกไว้เลยว่ากับทุกคนนะที่ฝึกใหม่อ่ะ ถ้าขาหน้าคุณไม่สามารถที่จะเปิดรอบได้มันก็จะไม่ไปแล้วคุณก็จะปวดขามากๆ
โคตรโคตรปวดบอกเลย อืม
โอเคนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิป หรือเข้ามาครั้งแรกก็เข้ามาดูโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย